สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวนะครับว่าทางด้านหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสนทนาทางโทรศัพท์กับทางด้านออสเซนอามีอับดุลลาเฮียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิหร่านเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่กองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามอิหร่านหรือว่า IRGC ยิงขีปนาวุธและโดรนจำนวนมากใส่อิสราเอลเพื่อตอบโต้ที่สถานเอกอัครราชทูตอิหร่านในซีเรียถูกโจมตีเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2567 ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ของ IRGC เสียชีวิตอย่างน้อย 7 นายด้วยกัน ทางด้านเอมี่อับดุลลาเฮียนยืนยันกับหวังอี้ว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นนั้นเป็นแบบจำกัดและเพื่อป้องกันตนเองขณะที่หวังอี้กล่าวว่าการที่สถานเอกอัครราชทูตอิหร่านถูกโจมตีเป็นเหตุการณ์ที่ไม่สามารถรับได้ตามการเปิดเผยของผู้สื่อข่าวและสื่ออีกหลายแห่งของจีนนั้นก็รายงานข่าวตรงกันขณะเดียวกันนั้นเอมี่อับดุลลาเฮียนก็บอกว่าอิหร่านตระหนักดีเกี่ยวกับความรุนแรงในภูมิภาคตะวันออกกลางที่จะเพิ่มขึ้นและไม่เคยมีแผนกระตุ้นสถานการณ์ให้เลวร้ายมากไปกว่าที่เป็นอยู่ด้านหวังอี้กล่าวอีกว่าจีนเชื่อมั่นว่าอิหร่านจะสามารถจัดการกับสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีและป้องกันไม่ให้ตะวันออกกลางนั้นต้องเกิดความวุ่นวายมากกว่าที่เป็นอยู่ เช่นเดียวกันกับการรายงานข่าวว่านายกรัฐมนตรีอันวาร์อิบราฮิมผู้นำมาเลเซียก็กล่าวถึงการที่กองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามอิหร่านหรือว่า IRGC ยิงขีปนาวุธและโดรนใส่อิหร่านเป็นการแสดงออกที่ชอบธรรมเนื่องจากว่าเป็นการตอบโต้ที่อิสราเอลนั้นโจมตีสถานเอกอัครราชทูตอิหร่านในซีเรียและส่งผลให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตไป 7 นายเมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาขณะเดียวกันนั้นผู้นำมาเลเซียบอกว่าอิสราเอลไม่ควรตอบโต้เพื่อไม่ให้สถานการณ์ในตะวันออกกลางตึงเครียดมากกว่าที่เป็นอยู่ สำหรับมาเลเซียเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการกับองค์กรฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสอันวาย้ำว่าความสัมพันธ์กับฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสนั้นไม่ใช่เรื่องที่รัฐบาลมาเลเซียต้องขอโทษและกล่าวถึงสงครามในกาซาที่ยืดเยื้อมานานกว่า 5 เดือนแล้วบอกว่าเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ไม่ใช่จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของทุกอย่างเนื่องจากว่าความโหดร้ายทั้งหมดที่มีต่อชาวปาเลสไตน์เกิดขึ้นมานานหลายสิบปีแล้ว ทั้งนี้มาเลเซียไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอลและมีจุดยืนชัดเจนเช่นเดียวกับประเทศมุสลิมทุกแห่งบนโลกรวมถึงประเทศภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คืออินโดนีเซียและบรูไนในการสนับสนุนหลักของสองรัฐและนโยบายทุกด้านของรัฐบาลปาเลสไตน์ สมาชิกระดับสูงหลายคนของกลุ่มฮามาสเคยเดินทางเยือนมาเลเซียรวมถึงทางด้านอิสมาอิลฮานิเย่ผู้นำสูงสุดฝ่ายการเมืองและเข้าพบหารือกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลกัวลาลัมเปอร์รวมถึงนายกรัฐมนตรีอีกด้วยความเคลื่อนไหวเหล่านี้จึงเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับทั้งจีนและก็มาเลเซียนั้นประสานเสียงว่าการกระทำของอิหร่านที่โจมตีเข้าไปที่อิสราเอลนั้นเป็นเรื่องที่ชอบธรรมแล้วเพราะที่ผ่านมานั้นอิสราเอลได้มีการโจมตีสถานทูตของอิหร่านในประเทศซีเรียก่อนและนี่เป็นการเอาคืนทั้งหมดทั้งมวลนั้นสองประเทศก็มองว่าสถานการณ์ในครั้งนี้จะไม่บานปลายมากกว่าที่เป็นอยู่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ